เราจะมาอ่า มาชมศักยภาพของรถถังกลางนะครับ อ่าผมก็ตีไปสักพักหนึ่งแล้ว เหมือนเขาจะรู้ตัวแล้วว่า เรามาปั่นเขา เขาก็เลยเอารถถังหนักเข้ามา แทนที่จะเป็นรถถังเบาอะไรพวกนี้ เหมือนจะไหวตัวทันแล้วครับตอนเนี้ย อาจจะไม่มีคิวโหดๆให้ดูนะครับ อย่าหวังพึ่งอะไรจากผมมากนะ อาจจะไม่มีคิวโหดๆให้ดูนะ เดี๋ยวเราเคลื่อนตัวหลบก่อน เล่นรถถังกลางอ่ะมันต้องเล่นเป็นแบบสายกองโจรนะครับผม จุกตี จุกตี ปั่นประสาทให้คนโมโหเล่น ถ้าตัวใหญ่เข้ามาแล้วก็เสียแค่กองเดียวก็คือรถถังกลาง ดูสิตัวนั้นมาไหม ตัวนู้นวิ่งอยู่นู่นครับ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยตามไปเก็บอีกทีแล้วกัน อันนี้ตัวเด็กใครเนี่ย ง้างต่อยตัวเด็กเขาเล่นได้ปะ นั่นไง ใครออกมาอีกแล้ววะ ตอนนี้เลือดเรายังเหลืองนะ เลือดเรายังไม่เต็มเราถอยก่อน ถ้าเลือดเต็มแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปอีกทีหนึ่งนะ คันที่วิ่งตามมาเมื่อกี้นี้น่าจะเป็นรถถังหนักปะ ไม่ก็รถถังกลาง รถถัง รถถังล่าของ ชัดเลย ไอหมอนี่รถถังหนักครับ ถอยถอยถอย เหลืองอลามมาเลย เห็นไหม ถึงจะแรงแค่ไหน ถึงจะยิงแรงแค่ไหน ถึงจะเก่งแค่ไหน ถ้าเล่นรถถังหนักยังไงก็แพ้รถถังกลางครับ เพราะว่า มันวิ่งตามไม่ทัน ของเขายิงแรงจริงนะเพราะว่ามีแม่ทัพสีทองดูดิ เหลืองมาเลย เห็นปะยิงทีรถถังผมแบบสุดเลยอะ เห็นไหม แต่ ถ้าเราวิ่งหนีหลุดมันก็หลุดนะครับเพราะว่ามันตามไม่ทัน นี่แหละมันดีตรงนี้รถถังกลาง มันมีรถถังที่แพ้ก็จริงครับ แต่รถถังที่แพ้ของมันก็ไม่ใช่จะวิ่งเร็วอะไรขนาดนั้น เล่นกับรถถังกลางเหมือนเล่นแมวจับหนูครับ บ้านใครวะ